ห้าจุดห้า ปีจะมาเมื่อไหร่นะครับ ช่วงนี้เห็นคนถามเยอะมาก ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไล่ไทม์ไลน์ให้แล้วกันเนาะ โดยไทม์ไลน์นี้ผมเอาจากคลิปที่ตนเองลง ตัวเองลงในปีที่แล้วมาเปรียบเทียบให้ น่าจะเทียบกับปีนี้ได้เนาะ เดี๋ยวผมขอไล่ก่อน เผื่อเพื่อนๆ บางคนมาใหม่ หรือคนเก่าก็เอาว่าเป็นความรู้ไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่เยอะแป๊บเดียว ในส่วนของปีนี้ต้นปีมาแล้ว เอส ยามาโตะตัวแรกนะครับ ตัวที่สองคือพ่อครับ ตัวที่สามคือโรเจอร์ สามตัวแรกไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะคุยตัวที่สี่นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตอนที่ยามาโตะไฮบีดมาในปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือประมาณเดือนห้าครับ ต้นเดือนห้ามาแล้วนะครับ ต้นเดือนห้า อ้าวเดี๋ยว ตอนนี้มันจะใกล้เดือนสี่แล้วนะ มีเวลาเก็บอีกแค่เดือนกว่า ชับ <laughs> ครับผม ถูกครับ หมายความว่าถ้าตอนนี้ใครมีเพชรศูนย์ ศูนย์เลยนะ ดังนั้นเนี่ย ถึงเดือนหน้าคุณน่าจะมีเพชรเต็มที่แค่พันกว่า หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะได้การันตีตัวนี้คือข้ามได้เลยไม่ต้องพูดเยอะ แต่ถ้าใครมีเพชร หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปยินดีด้วยคุณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะส่วนใหญ่ตัวแทรกไม่น่าเกิน สองพันห้าร้อย นะครับ เดือนสี่เราจะได้อยู่ ห้าร้อย เดือนห้าทั้งเดือนเนี่ยเราได้ หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้มีเพชรเท่าไหร่คุณบวกไปเลย เช่นถ้าเพชรศูนย์เดือนหน้าคือ หนึ่งพันห้าร้อย เคลียร์ไหมก่อนตู้ออกนะ ย้ำก่อนตู้ออก ใครมีเพชร หนึ่งพัน ก็บวกไปเลย สองพันห้าร้อย ถ้ามันการันตี สองพันห้าร้อย อ่ะก็ยินดีด้วย พอดีเป๊ะ เป็นประมาณนี้ เคลียร์นะ อันดับต่อมาเราจะคุยตัวที่ห้ากับหกครับ ตัวที่ห้ากับหกก็คือในส่วนของคิดลอและนิกะ ซึ่งคิดลอเนี่ยจะมาในเดือนที่เจ็ดนะครับ คิดลอมาเดือนเจ็ด สิ้นเดือนเจ็ด แล้วนิกะก็มาเดือนแปดนะครับ เป็นเสร็จเป็นประมาณนี้นะ เดือนห้า เดือนเจ็ด และเดือนแปด เราจะมาคุยเรื่องเพชรว่า อ้าว แล้วจะเหลือเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมขอย้อนอีกทีนะครับ อันนี้เอาหน้าเพชรขึ้นให้ดูเนาะ ถ้าใครมีเพชรศูนย์ เราเก็บตอนนี้จนยามาโตะ อันนี้คือตัวที่สี่นะ ตัวที่สี่ออก คุณจะมีเพชร หนึ่งพันห้าร้อย แล้วคุณเก็บเดือนที่หก คุณจะได้อีกห้าร้อย เป็น สองพัน เดือนที่เจ็ด เก็บได้ทั้งเดือนเป็น สองพันห้าร้อย แบตเสร็จตรงนี้ก่อนนะ สองพันห้าร้อย ครับ แล้วในเดือนที่มี อี เอ็กซ์ จะได้เดือนละ หนึ่งพัน เท่ากับ สี่พันห้าร้อย อันนี้คือทั้งหมด เคลียร์กันนะ หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะการันตีไม่เอาตัวที่ห้า ก็ตัวที่หก ไปลุ้นอีกที เดี๋ยวมีคนถามว่าแล้วทำสูตรสองเด้งได้เหมือนต้นปีไหมอ่ะผมย้อนก่อน สองเด้งต้นปีผมทำยังไงนะครับ ก็คือสุ่มในส่วนของโรเจอร์ก่อน เพราะว่าพ่อมันเป็นบัตรดำ สุ่มโรเจอร์ปุ๊บ ถ้าโรเจอร์การันตี เราก็จะไปสุ่มพ่ออีกสักไม่เกิน หนึ่งพัน เพชร ห้าร้อย เพชรมั้งประมาณนี้ ไม่เกินก็ได้สองเด้งเนาะ มีคนถามว่าแล้วกลางปีได้หรือเปล่า ผมจะขอตอบจากปีที่แล้วนะ อันนี้คือเอาจากปีฐานปีที่แล้วมานะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยคิดรอเป็นบัตรดำครับ แล้วต่อมานิกะแม่งบัตรดำเหมือนกันเลย หมายความว่าไม่ได้ครับ สูตรสองเด้งต้องบัตรดำหนึ่งตัว ตัวแทรกหนึ่งตัวนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้นะครับ แต่ปีนี้ไม่รู้ตอบไม่ได้ เพราะผมไม่ใช่ จี เอ็ม ดังนั้นเลยตอบได้แค่นี้ แต่เผื่อใจไว้บ้าง นะครับเผื่อใจไว้บ้างเนาะเมื่อกี้ที่ผมสรุปคือกว่าตู้จะออกทั้งหมดเลยเนี่ย สาม อี เอ็กซ์ อ่ะคุณจะมีอยู่ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับดังนั้นคุณจะการันตีได้หนึ่งตัวมันเลยเลือกยากมากแล้วหนึ่งตัวนั้นน่ะจะเล่นได้ยาวไหมจะเล่นได้นานไหมมันจะไปก่อนเพื่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยให้เราลองเทียบเนาะอย่างปีที่แล้วตัวที่สี่คือ S อ่ายามาโตะไฮบริดตัวที่ห้าคือคิดรอตัวที่หกคือนิกะ เพื่อนๆจะรู้กันเหรอครับนิกะมาหลังจากนั้นหนึ่งเดือนเอาคิงหมัดออกมานิกะเล่นลำบากโคตรๆนะครับ one shot หาย แต่ตอนนี้นิกะเสือกเล่นได้ดีที่สุด โอเคไหมเออไม่มีใครรู้นะเว้ยแต่เราควรเลือกตัวละครที่ผมแนะนำได้คือเป็น sup ได้ อันเนี้ยปลอดภัยที่สุดเพราะนิกะสมมุติเล่นไม่ได้ตอนนี้ก็เอามาเป็น sup ได้ มันลงมาเป็น sup ได้เลยมันยังปลอดภัยหรือคิดรอเล่นไม่ได้โอเควะมันก็ยังมาเป็น sup ได้มันก็ยังปลอดภัยอันนี้คือคำแนะนำที่ให้ได้นะครับเพราะเอามองว่าความคุ้มเนาะแต่ถ้าบางคนมองแบบนี่ไงเรามีโรเจอร์แล้วความคุ้มไม่แคร์เล่น main ได้อย่างเดียววันเนี้ยตัว legend กาลูกาล่าฆ่าโรเจอร์หนักมากนะครับฆ่าหนักโคตรๆฮะคือโรเจอร์มึงตายอะผมพูดเลยโรโรเจอร์มาโดนฆ่าแล้วนะไม่ได้แปลกใจบอกก่อนไม่แปลกใจเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้ถ้ามี อี เอ็กซ์ มาใหม่แล้วถ้ากาลูกาล่ามันโดนฆ่า ไม่ได้หมายความว่าโรเจอร์จะกลับมาเล่นไม่ได้เพราะยังไงโรเจอร์ก็ยังโนหนึ่งเรื่องสายวิ่ง เหมือนพ่อยังไงพ่อก็ยังสายวิ่ง เอ้ยยังเป็นสายโล่อยู่ดีโนหนึ่งถ้าเกมไหนไม่มีโรเจอร์นะยิ่งโรเจอร์โดนฆ่ามากเท่าไหร่พ่อจะกลับมาเล่นเท่านั้นและพ่อจะเฉิดฉายซึ่งผมเคยอธิบายและบอกไปแล้วนั่นเองโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆน่าจะ get และเข้าใจที่ผมต้องการจะสื่อนะครับคือเพชรเนี่ยมันหายากเปิดได้ได้ทั้งทีเนี่ยควรเอาตัวที่คุ้มที่สุดและเป็นไปได้ควรการันตี ก่อนค่อยสุ่มไม่ใช่ยกตัวอย่าง อย่างตัวละครแม่ใหญ่เงี้ย ผมเห็นหลายคนมีคนถามแล้วบัตรแดงคุ้มไหมผมบอกเลยนะไม่คุ้มเหตุผลมันไม่มีการันตียกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเราสุ่มบัตรแดงแล้วมันให้ เอส พี มาสมมุติว่าสุ่มหนึ่งรอบเนาะมันให้ เอส พี มาสิบผมจะบอกมึงสุ่มไปเลยไม่ว่ากันแต่มันไม่ให้ไงพอมันไม่ให้คุณไม่มีการันตีทำไงอะงานงอกไงสมมุติว่าบัตรแดงสองใบถ้าไม่ได้เลยเพชรกูก็ไม่มีแล้วกูต้องเติมเพชรอีกเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องดังนั้นดีที่สุดคือการสุ่ม อี เอ็กซ์ ดองและใช้เพชรไม่ต้องเติมนะครับไม่ต้องพูดเรื่องเติมเงินนะเพราะว่าปกติที่ผมคุยเนี่ยตอนเติมเงินเราจะเติมที่ Challenge และการเติม Challenge เนี่ยเราไม่ได้เพชรนะครับเห็นปะ Challenge ไม่ได้เพชรนะครับเพชรมันให้ตรงนี้อยู่แล้วซึ่งการเติมมันอยู่ช่องขวาไม่ได้อยู่แล้วนะครับให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะสูตรผมไม่มีสูตรไหนได้เพชรนุ้ยหมายความว่าคุณกับผมเก็บเพชรได้เท่ากันแต่ที่ผมแนะนำได้คือเก็บให้ครบทุกอีเวนต์ยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนนี้มีอีเวนต์เหรียญซึ่งเราจะได้แน่นอนครับสี่เพชรยังไงสร้างอย่างละสิบเหรียญ ครบสิบเหรียญน่ะมันจะอัปเกรดครบสามสิบพอดีเป๊ะเลยเว้ยหนึ่งเพชรอันเนี้ยอีกหนึ่งเพชรเป็นสองและอัพเหรียญตรงเนี้ยให้เป็นเก้าซะคุณก็จะได้อีกสองเป็นสี่เก็บครบหรือเปล่าคำถามผมมีเท่านี้ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยแอดทำไมผมเก็บเพชรไวจังเลยวะวันนั้นอยู่ สองพันห้าร้อย อยู่เลยตอนนี้มา สามพัน แล้วผมก็เก็บตามที่เกมมันให้อ่ะผมไม่ได้ทำอะไรนะอ่ะเป็นประมาณนี้และกันหวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบย้ำสรุปอีกทีตัวที่สี่มาเดือนห้า เออเออใช่ตัวที่สี่มาเดือนห้าตัวห้ามาเดือนเจ็ดตัวหกมาเดือนแปด สรุปประมาณนี้และเบ็ดเสร็จทั้งหมดจะได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เพชรและถ้าหากใครมีเพชรณตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวที่สี่มาคุณมีสิทธิ์ได้การันตีที่เหลือค่อยไปลุ้นว่ามันการันตีกี่เพชรก็ว่ากันอีกเรื่องแค่นั้นเองขออย่างเดียวห้ามใช้เพชรเด้อ